พี่น้องมาสู่ผลงานกันครับมื้อนี้ คลิปแรกของปีครับผมนี่แหละคลิปแรกเลย <laughs> สามนายพรานพ่อหน่อยมาส่งเอาตะแกรงปิ้งมาส่งนี้กลับไปแล้วนะครับผมเมื่อคืนนี้ นี่ครับอเมริกาพรานสร้างกับพรานวัดครับผมเอ้า
ตัวน้อยกระดาษมึงกันเด้อ
เอาแต่มันเป็นหนูนะ เอาเลยบ่ <laughs> เอาครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดีปีใหม่ครับผม คลิปแรกของปี ไม่ใช่วันนี้วันที่4 มกรานะครับผม2568ครับผม อเมริกากับพรานสร้างก็ที่ออกเดินทางครับผมรอบพรานวัดเนาะครับพรานวัดพรานมา วันนี้อาจารย์สารก็จะไปใส่ปลาไหลนะครับผมแต่ ให้ใหม่กับพรานสร้างมาก่อนครับผมเนาะนี่ครับ หมายอยู่เกือกมาเลยครับผมพี่น้องเกือกมาใช้บลูแล้วนี่ที่ว่าเป็นเกือกมาครับนี่ครับ <laughs> ฮะ คลิปแรกของเขาครับมื้อนี้สิเป็นไหนเดี๋ยวรอชมกันนะครับเดี๋ยวจะพาเบิ่งหมายครับผม จะพาสำรวจหมายนะครับโน่นนี่ครับหมายเป็นสีครับ ให้พรานสร้างแยกไปเลยครับผม อะไรกันสวัสดีปีใหม่นะครับเด้อให้พ่อแม่พี่น้อง ร่ำรวยสุขทุกคนนะครับเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม มีเงินทองใส่ บ่ขาดมือนะครับเด้อตลอดปี68แล้วก็ปีต่อๆไปด้วยนะครับ ไปครับมาดิลุยครับ ครับผมพี่น้องลงมากับพ่อเลยครับผมนี่ เป็นห้อยหนูบ่ล่ะครับพี่น้องว่านี่ครับ พี่น้องว่า นี่ครับห้อยมัน นี่ครับห้อยมันเลยไม่ได้หมดครับผม คุณนะครับผม โอ้คุณรอยหนูอะไรวะเนี่ย นี่ครับผมพี่น้อง นี่ครับ นี่ โอ้มันไปพี่ครับผม ได้ไหมที่ไปผ้าเลาะเบิ้งครับจังไงครับนี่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  พี่น้องครับ นี่ครับ ห้อยหนูนะนี่ครับเนาะ ไปเบิ้งครับยังเลาะเบิ้งจังไงครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบง่ายล้างนี่ก็ได้ ไปเบิ้งครับผม นี่ครับมันออกมาแล้วพี่ครับผมนี่ ห้อยกัดหยาไม่ไหมครับ นี่ครับ คุณห้อยมันลากหางไปนะครับ โอ้เห็นไหมที่ผ้ามันหนีนะครับเด้อนี่ นี่ครับเสียวตัวนี้เป็นตัวบังเลยครับ นี่ครับผมเดี๋ยวขออนุญาต ตรงวิธีการว่างกลับพร้อมนะครับเนาะ นี่ครับผมเห็นไหมสิว่างมาอีกแล้วครับ นี่ครับเอาตัวนี้เป็นตัวบัง กลับเขาเลยครับนี่พี่น้องนี่ครับวิธีการว่างกลับ นะครับเอ๊ะแต่มัน นี่ครับ นี่ นี่ อันนี้เป็นหลังกลับไปเลยครับผมนี่ นี่นี่ครับผม นี่ทางมันแล่นไปแล้วมาครับผมพี่น้องเอ้ย คุณครับผมโอ้พี่น้องมึงมึงมึง มึงมึงนี่มึงนี่ นี่ พี่น้องมึงครับนี่ นี่เห็นไหม แต่ตัวมันยั่งนะเพราะว่าหนาที่ยั่งครับผมนี่ เพราะว่า คนน่าจะไปเที่ยวปีใหม่กันครับผม แต่บ่ได้มาดักนะ <laughs> นี่ครับ เนาะ นี่ครับผมนี่ให้มันแล่นจนเละครับ อ๋อเจ๋วพี่น้องเดี๋ยวไปใส่สกัดหุ่นอีกหลังนึงเลยค่ะ ใส่นี่หลังนึงนะครับเนาะโอเคครับผมเจ๋วพี่น้องไปครับผมมาสั่งอีกผมครับ นี่รถเขาครับผม450ครับงวดนี้ แจ๋วจัดไปครับพี่น้อง ฮะเอาเด้อครับไอ้ไม้เทเบิ้งครับนี่วิธีการวางกับของไอ้ไม้ครับเนาะ ที่ว่า FC ถามมากนะ วิธีการวางกับเนาะนี่ ผมดิ วางไว้สิครับนะ ให้มันอยู่ใน ตัวนี้ครับนี่ นี่ครับนี่ ให้มันให้กับเขาเนี่ยอยู่ในบางหญ้านี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับเลยก็ฉีดด้วยพลังสีฟ้าครับผมสองที่ครับผมพี่น้อง นี่ครับผม โอ้บางหญ้าอีกไม่เห็น นะครับสองที่ครับผมนี่ ฉีดไปสองที่ครับผมลงบนก้อนขี้ฟ้า ขี้ไตนิ่มนี่ครับผมนี่ครับ ห้อยมันแลนไปห้อยหาง พี่น้องเห็นไหมผมโอ้น่ะ ทั้งหน้าผมครับผมมึง เอาเรียบร้อยครับผมหลังแรก ประเดิมสักขนาดไม้นะครับเด้อ2568ครับผม เจ้าพี่น้องเดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันครับคืนนี้2 ทุ่ม หรือว่า3 ทุ่มนะครับจะให้สิพาเลาะเบิ้งครับผมเป็นไงเดี๋ยวไปใส่สกัดดูดีหลังนึงเนาะพูดทุ่มเป็นไม้อยู่ครับผม ว่าจะแล่นไปแล่นมานะครับน้องผมกันบอดครับผมพี่น้อง ไปครับผมแจ๋ว ผมพี่น้องหลังนี่สกัดหลังนี่ไอ้ไม้ที่ว่างด้วยน้ำแดงนะครับด้วยนี่ ขวดเก่าๆนะครับผมปีใหม่มันจะเปลี่ยนขวดใหม่อยู่นี่ครับผมเนี่ย ขีดลงไปครับ2-3ที่ครับผมนี่ นี่ครับขีดลงไปบนกระโพดแห้งนี่นะครับเด้อ กระโพดแห้งไอ้ไม้ก็มีจำหน่ายนะครับเด้อก่อนชิ้นละ1 บาทครับผมนี่ครับ ขีดเส้นน้ำแดงครับเข้ากันดีครับผมนี่ น้ำแดงนี่ขดเลยนะครับเพราะว่าเป็น ก้นกระทะก้นครกก้นหม้อครับผมนี่ครับ แจ๋วสุดยอด ไปครับผมเยี่ยม เดี๋ยวเราหลุนน้ำกันครับผม ไปครับ แจ๋วหุ่นพันสายไปหอดเครื่องหน้าแล้วครับผม ใส่พันทางขาเบื้องแปลงผลน้ำเนาะครับเนาะ ไปครับผม แจ๋วนี่ไม้เข่าเขียวเอ้ยเข่า ออกหัวไม้สิครับผมเป็นไงหนาวลังแห่งครับผม ไปรุ่นครับผมรุ่นกันปี68ทั้งสิมาทำไรครับ ครับพี่น้องตะเวนตกดินแล้วครับผม ไม่ไอ้ไม่พิษท้ายกับรายการ <laughs> คลิปมือนี้ครับผมตอนคลิปตอนไส้นะครับเด้อพี่น้องครับผมนี่ครับหลังนี้ครับผมพี่น้อง เบิ่งครับนี่เป็นยังนี่ พี่ครับคุยนี่ ยังบ่ทันมีคนมาไก่เลยครับผมแล้วก็ ห้อยมันลงมานี่ครับผมนี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับไอ้ไผ่ใส่กลับไปนี่ครับนี่ กลับที่เฮ็ดบางนึงครับผมนี่นี่ครับ เดี๋ยวนี่ ขีดด้วยพลังไฟฟ้าจักสองที่ครับผมพี่น้อง นี่กลับใหม่ๆครับผมเฮ็ดใหม่ๆบางนึงนะครับเนี่ย ขีดพิซซ่าใส่สองที่ครับผม แจ๋วครับพี่น้องนี่ครับ เรียบร้อยเดี๋ยวรอชมน้ำกันครับว่ากลับใหม่ไหมจะได้ผลมั้งครับมื้อนี้ นี่ แจ๋วพี่น้องนี่ครับ เยี่ยมเดี๋ยวรอลุ้นน้ำกันครับขึ้นนี่แจ๋ว อ้าวครับผมพี่น้องบัดนี้ผ่านวัดมาฮอดเรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีปีใหม่เลยครับผมปี64เฮ้ยโมแมนเว้ย
68โอ้
<laughs> โอ้ยสิยอดนะอยู่จะขอลงไปอีกได้นี่ เอาครับกำลังสินึ่งข้าวครับผมก็สิเฮ็ดแนวอุ่นแนวอยู่แนวกินจักหน่อยกันครับเนาะ ห้องท้องก่อนสิออกยามกลับก็ได้มื้อนี้ นี่ครับบ้านสร้างกันนี่ต้องลองตั้งแยง นึ่งข้าวกัน ใช่ไหมก็สิหักกลับนะครับบัดนี้ โอ้ยเอากลับมาหักไว้ให้ลูกค้าพี่น้อง ที่อีสานบ้านเฮาครับผม ไปได้ไปเที่ยวบ้านมา
หนาวครับหนองคายหนาวแห้ง
หนองคาย ท่าบ่อดิ <laughs> เห็นพันเตี้ยบ่ล่ะ
คุยกันอยู่แต่ว่าไม่ได้ไปมันสวนทางกัน
อ๋อโอเค เอาครับไปหน่อยเดี๋ยวมากินข้าวนำกัน เฮ็ดแนวอยู่ในกินกันนึ่งข้าวกันนี่ เอาสินมาโลนึงก็จักสิจังได๋ กินต้มเป็ดกันซั่นต้มเป็ดพุ่นน่ะ ท่าบ่อพุ่นแหละ <laughs> พี่น้องในเวลาแล้วครับผมเฮาจะออกยามหนูครับตอนนี้3 ทุ่มกว่าครับผมเกือบ4 ทุ่ม คุณเห็นไหมผมบอกลูกพี่
เดี๋ยวแยกกันไปเลย
ผมดูติดบ่หลังนั้น ผมว่ามันคักแท้แล้วหลังนั้นพูดแล้ว บ่หลังเดียวนั่นแหละ ยามครับกันครับผมพี่น้องมื้อนี้ หมายแรกของฤดูกาลเป็นบ่
หมายแรกของปี68
ปี68 2025พูดแล้ว <laughs> เอาเลยเบิ่งน้ำกันครับผมเนาะพี่น้องที่แรกว่าที่ไหลสดได้พี่น้องต้องขออภัยหลายครับเพราะว่ามันบัดนี้ว่าเบิ่งแล้วว่า มันห่างกันเนาะครับเนาะแบบว่า เขาใส่ห่างนะครับแล้วก็เลย เอาไว้รอบหน้านะครับเด้อพี่น้องไลฟ์สดได้เบิ่ง ตอนนี้ก็นั่นๆเฮ้ยพวกนางติ๊กมาจาน
เดี๋ยว
มันสร้างมาไปเลี้ยงแพร่พันธุ์นะ ก็เลยว่าเอาไว้โอกาสหน้านะครับเด้อมื้อนี้ต้องขออภัยหลายที่ว่า สิไลฟ์สดได้เบิ่งแล้วบ่ได้เบิ่งบ่ได้ไลฟ์เนาะ ไปเดี๋ยวลุ้นนำกันครับผมยามกลับนี่แหละครับผม เอาเป็นช็อตไปเนาะครับเนาะ ครับผม โอ้หลังนี้ขึ้นลานว่ะ ลานนี่เนาะ
ลานพี่แต่บ่ถือ
เอ้าเหี้ยงวะ เขียดมันโดดใส่บ่หึ
จังวะ
นี่ไหมมันลั่นอยู่ซื่อ
ตั้งไหมตั้งไหม
เขียดมันโดดใส่แล้ว โอ้ย ซื่อๆ บ่มาครับผมพี่น้อง โอ้ย มือผมใส่ไป3หลังครับ เป็นไดพี่น้อง เอาบ่ บ่เอาครับผมพี่น้อง หนูมันสิออกเด็กแท้ นี่เนี่ยตั้งกดโปรดคือเก่า นี่ นี่อย่างนี้ใส่คุยมันอยู่นี่
มันง่ายหมองมัน
เฮ้ยมันง่ายกับตัวไอ้ตัวนี้
ง่ายกับตัวนี้
โอ้ยมันมากัดกับไอ้มึงเนี่ยเพี่ โอ้ยบัดให้แนวให้กัดบ่กัด มึงดูพี่น้องมึงดู เพื่อว่ามันขึ้นมากัด แม่ มึงนี่เก่งแต่ว่า
ด็อกเตอร์เหรอ
มันนี่ก็ซื่อๆอยู่นี่เห็นบ่ ยังมาโอ้ไป โอ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นไงเนาะเปิดเทศกาลศักราชนี่ <laughs> เปิดฤดูกาลปีใหม่ โอ้เจ๋วครับพี่น้อง
หลังต่อไปอยู่ใส่ลูกพี่
มาที่นี่แล้วนี่ ต่อด้วย
ต่อคืออู้ต่อไม่แห้ง อึ๊บ ไปไหน
ไม่ยัง
โอ้ยลูกพี่
โอ้ย
เห็นแล้วนายท้องไม่ ไป
นี่ครับพี่น้องเอ้ยเอาแล้วครับ นี่ เขาเต็มเต็มเลยกำลังสีไฟเลย เห็นไหมครับ นี่ครับ เรียบร้อยพี่น้อง นี่ เขาเต็มเลยว่ะ
มาเอาหางมา
จะพังไหมท่าน อึ๊บ โอ้ แมวดิวะ
หนูแมว
เขาเต็มเลย
พี่น้อง
เบิ่งเอามันแลนเนาะ ห่างเลยนะครับ
ปี68เด้อครับนี่ หมายแรกของปี68เฮา
ตัวแรก ของปี68
ของปี68ครับผม
ขีดต่อใส่ไปครับ โอ้
เอา
ว่างมันก็หามีมาอีก
เพื่อจะมีหนูฝรั่งเนาะ หนูจอนส์
จอดมาแล้ว
สิได้ไหม
เต็มเลยว่ะ
กดใส่ปะ
โอ้พันสร้างโอ้ยพันวัดเป็นคนเก็บครับผมพันสร้างมาแล้วไปติดกับพันสร้างหลาย <laughs> เอาให้พันวัดออกหน้าเอาใหม่เนี่ยนี่เคาะเนี่ย
บ่ยาวก็รถ
เอาก็เล่นบ่
ผมเกือบ
เอาพันวัดกับบ่ได้เอาเกือบมานำพี่น้องเอ้ย ไปต่อเฮา ออกมาจากทอนี่บ่ นี่ นั่นนี่ เฮ้ยหางยังโอ้ยนึกว่าหางหนู ไม่อยู่นี่ที่ไอ้ไส้ไปนี่หลังนึง เบิ่งครับผม นี่ให้มันเลียนลงเลยไอ้ไส้ไปโคตรหยานี่ โอ้ซื่อๆอยู่ ยังบ่มายังบ่มาครับผมไป ต่อครับ ไปครับ
เปลี่ยนประตูแล้ว
โอ้ยไม้ด้วยไม้ ซื่อๆอยู่
ซื่อๆก็ย่างต่อไป
ไป หมายมันยังมีน้ำอยู่ว่า
เนี่ยมาฟังนี่ครับพี่น้อง ฟังนั่นกะหมานมาแดดจังหน่อยนึงละ หมายอยู่ใส่ลูกพี่ได้หมายไว้บ่
นี่ได้หมาย
ขาวๆนั่นบ่
แต่ว่าใส่
ใส่ไฟแดงหมดนี่
ข้างนี้ดิ นี่เพราะมันเหยียบตรง
คือสีมุนๆว้าย
โอ้เรียบร้อยพี่ล่ะ นี่ดิ
แม่
ไม่น้อยเกียกตม
ตุย
เรียบร้อย
เฮ้
เบิ่งสภาพกลับไปนี่
อ มา
โอ
หางมาจับแน่โอ้โหหางเพื่อน
้ พี่น้องเบิ่งเขาเต็มๆเลยครับ
เดี๋ยวหางก่อนหางก่อน ว้าย
เออ
เฮ้ย เกือบเกี่ยวตัวรอบพี่น้อง <laughs> ดูสิ
เพราะว่าถ้าเราใส่หน้าแบบนี้ครับ
ตอนใส่น้ำยังแห้งอยู่ครับพี่น้องพอใส่ไปแล้วน้ำมันซึมเข้ามาอย่างไรบุญนี่
สูบน้ำใช่ไหม
เพิ่นสูบน้ำชนะบ่จัก แต่ก็ยังหมาเนาะพี่เนาะ
โอ้ยไฟเก่านี่ละ
โอเค จัดไป
ฉีดน้ำหอมก่อนโอ้ เปลี่ยนเบิด
<laughs>
โอ้โห
หมาตัวนึงแหละ
มาแล้วครับ
พออย่าเสียอะไร
โอ้นี่คุยงามเลยคุยนี่วะ โอ้โหซื่อๆอยู่จ่าเด้อ หนูออกเด็กดิวะ โอ้ยซื่อๆอยู่จ่าเด้อ
มันออกมาถึงพี่แล้วบ่
บ่แม่นคนละคุยกัน บ่ทันเอาครับผมพี่น้องนั่น คุยยังงามบ่หนูเข่าพี่นี่พี่น้อง เงือดบ่พี่น้องวะ ครั้งนี้เอาบ่นี่ โอ้ยซื่อๆอยู่นี่นี่
ยังเพื่อนออกได้ลูกพี่
อ๋อนี่แม่นบ่ ป๊าด <laughs> เอาไปพี่น้องพันวัดก็งองงนี่ล่ะ นี่หยังวะกลับเป็นหยังวะเบิ่งดู
ครับตีลังกาลูกพี่
เอามันตีจังซั่น
ไอ้ตัวมันใส่อุ้ยดิไม่บ่น่ะดำๆน่ะ
ฮะแม่นบ่
เออน่ะ
ป๊าด
ข้างหน้าไม่ยังน่ะ
ลูกมัน
ลูกมัน
โอ้
เว้ยถึกดาก
ตายตาย
โอ้ลูกพี่ถือดากหนู
โอ้ ถือค้างกันตาย
ถือค้างกันตาย
โอ้นี่หยังวะคือมีลูกมันวะ
โอ้ยลูกพี่
มึงคุยมันมึงคุยมันพี่น้องมึงคุยมันวะ
คุยบักใหญ่นี่พี่น้องเด้อ
คุยบักใหญ่พี่น้องเอ้ย มันเป็นหยังกลับอ่ะ
กลับตีลังกา
เอ้า มันดึงไม่ได้วะ
ฮันเด้
ก็ยังว่าที่มันดึงยังไงใช่ไหม
โอ้โห
อ๋อพี่น้องคุณน้อง ผมปิ้นดากเข้ามานี่พี่นะครับนี่ โอ้ย มึงไปเอายังหยาพูด โอ้โหพี่น้องครับเจอกับนี่ให้พันวัดออกนาครับบัด
นี่บ่ติดบ่
โอ้แต่กลับเข้าเลย
เขาใส่ไม่เขาใส่ไม่สองหลังหมดดู
ทีนี้ที่ว่าคุยไอ้ว่าเห็นคุยนี่คุยอยู่นี่
คุยอยู่ในหน้ามันบ่
เออนี่คุยไง
นี่คุย
ไปเบิ่งเด้อ
เดี๋ยว
หูเปียวไหนใส่หูเปียว
โอ้เขาเจ้าออกหน้าเขาหน้าพี่น้องหน้ามาบัดนี้
ไอ้น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย
อุ้ยบุดูพี่
เนี่ย
อุ้ยลูกพี่
เฮ้ย
อุ้ยเดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องยังไม่ตุ
ขึ้นมาเดี๋ยวนะ เอาเรียบร้อยครับผมพี่น้องนี่ ติดขาหนาวะเออเรียบร้อยครับผมเอาจัดการเก็บหนูครับผม ให้พามาจัดการละเออครับสองหลังถ่ายห้อง ซื่อๆน้ำเขาท่วมมา
หลังนี้ ใส่หนูใหญ่พี่น้องหวยบักใหญ่หมู่นี่
อยู่บ่เนาะ ทางนี้ไปไหน
เอา
ไปยัง
เรียบร้อยลูกพี่ หนูต้องขาว
<laughs> จะรอแหล่บ่เจอกระโพดหวาน พูนกระโพดข้างฟ้าเจอน้ำแดง <laughs> เอามัน
มาก่อน
หลับมันหมูเนี้ยใส่หมูเก้านะฮะหนูใหญ่มา มากินก่อนหนูใหญ่เว้ย รอแหล่บ่พูดอ่ะประคำตรง เขากลางลำแล้วเสียบขึ้นเขาเนี่ย <laughs> จัดไปพี่น้องผลงานครับพี่น้องเอ้ยมือนี้ หมายแรกของฤดูกาล
68
2568นี่จำได้แล้ว 2564 <laughs> ก็สั่นว่าโอ้เกิดหลายพี่น้องเอ้ยฮะ บางเขาหนูรอบแรกครับผมนี่ โอ้กันดีบ่ได้สดอะไรสดก็ขายหนาพี่น้องละ
บ่แม่นหยังครับ ใส่ไป 40หลังครับได้สำนี้แหละก็ยังใคร
ได้ 1 2 3 4 5 ตัว 6 ตัวน้อยๆครับผม มีหนูเทา หนูเทา นี่บ่หนูเทา
สิแม่นตัวพูดถึงผู้กองนัดแล้วว่า
<laughs> กองนัดแล้วหนูเทาเอาครับผมก็พอได้อยู่พอได้ปิ้งอยู่เอา ได้ปิ้งโตลำหนาวครับผมเอาไปนี่ แต่ว่ากันมื้อเช้านะครับเด้อสำหรับคืนนี้ก็ นอนหลับฝันดี นะครับปีใหม่ก็ให้ร่ำให้รวยทุกคนนะครับเด้อ
กินต้มอยากกินหยังก็มาเด้อครับเด้อ
เจอกันใหม่ครับผม มื้อเช้าครับคืนนี้นอนหลับฝันดีครับผม เอาไปมึงด้วยขอดยาวะนั่น เอาสวัสดียามเช้านะครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผม เช้าวันที่5 มกราคม 2568ครับผม
โอ้ยลูกพี่
พี่น้องยังครับ
ยังบ่ตุย
ดูเจ้าของหูตัวครับนี่
เฮ้ย
นี่เจอกับไม่ไหมครับไปแล้วครับผมนี่เอาตัวแรกแขกมาเช้านี่ครับผมนี่
นี่ อย่ารอแหละ
จัดไป จัดไปลูกพี่
แต่ว่า
ว่าตัวเจ้าของหูพี่น้องเอ้ยนี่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 เจ้าของหูนี่นะ
มันขึ้นถือตุ้งแหน่มันบ่
เอาพี่น้องครับผมเรียบร้อยตัวแรกเขา นี่ แหม่
เนื้อนะลูกพี่
นี่อยู่หันละ โอ้ไปใส่เขาอยู่หัน บ้า
หาชอบเยอะ กำลังเสือมันก็ยากรู้มันบ่
พูดขอดหญ้าพูด นี่เด้อจาน หลังที่สองที่หันมึงดิเห็นไหม
หงายท้อง
นี่ยังไงท้อง
โอ้ยใส่กระดูกกรอบเยอะดูพี่
โอ้ย
ตายหมด
เรียบร้อยเอาแต่ลูกมาใส่
เออ
พุ่นคุยบักใหญ่แม่นไปใส่ว่ะ
จังหวะหันตัว
โอ้โหพี่น้องมึงนี่ เด็กลูกมันเฮ้ยบ่แม่นแล้ว
หงายท้องอยู่เลย บ่แม่นจังได
เมื่อคืนสงสัยแม่นมานำบ่ เอาไหนเอาวะ โอ้ยามจังได๋บ่หมานในพันสัตว์นี่พี่น้อง
ไว้ไหนสองตัวล่ะ
โอ้ยมันหมานกว่านี้ โอ้คู่นี่น่ะใส่วะ ไปเบิ่งดูทางพุ่นเป็นได
โอ้ยลูกพี่
อีหยัง ตื่นยังนี่ ไม่หยังดิ้น อีหยังดิ้น
โอ้ยท้องขาว
เอา นี่เด้จับเขาปลดมาเลย นี่ครับนี่มันขาวมาอีกแล้ว
อ้าวเมื่อคืนได้ตัวหนึ่งตอนเช้าได้ตัวหนึ่ง
เนี่ยดู นี่ครับ
โอ้โหดูดิ
ไอ้นี่ตัวกัดเลยนี่ เรียบร้อยหำตรงเอ้ย หำเอ้ยหำตรง ฮะ ก็เรียกเพื่อนพี่หัน ฮะ เห็นป่ะ เห็นป่ะ
ที่สร้างออกมาบ่
เห็นเบิร์ดบ่กลับอยู่หัน
ไอ้ต้องถอดหญ้านี่ย้ายไปบ่ล่ะ พอค่อยมันถึงคืนนั่นบ่
ย้ายไปไส
ตรงถอดหญ้าตรงนี้ บ่ย้ายไปไสนะ
เห็นเอ้ย เห็นนั่นบ่ล่ะเห็นกระดาษบ่ล่ะ
เห็นกระดาษเก็บมาเบิดเลย
กระดาษอยู่ซ้ายมือไหม พี่น้องมาสู่ผลงานกันครับมื้อนี้ คลิปแรกของปีครับผมนี่แหละคลิปแรกเลย <laughs> สามนายพรานพ่อหน่อยมาส่งเอาตะแกรงปิ้งมาส่งนี้กลับไปแล้วนะครับผมเมื่อคืนนี้ นี่ครับอเมริกาพานสั่งกับพานวัดครับผมเอ้า
ตัวน้อยก็ได้เหมือนกันเด้อ
เอาแต่มันเป็นหนูนะ มันเป็นนกค่อยมานับเอาเด็กตัวท่านนับด้วย ไงพานวัดนับเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้ ครั้งแรกของปี เอาเช้าวันที่5มันเหรอ5 มกราคม 2568ครับผมนี่ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24ตัวครับ
โอ้24 24ใช่มั้งงวดเนี่ย
ว้ายออกไปแล้ว
<laughs> โอ้โหเอาครับผมคลิปแรกของปีเฮากับพ่อได้กิ้วได้กินครับผมนี่
พอได้กินครับพอได้กิน
พอได้ปิ้งโอ้ไซส์กระดูกกรอบเยอะเหลือเกิน มาซ้ำไม้เขาครับผม ซ้ำทุกไม้ครับผมเอาเจอกันไหมนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้
ครับผม
มื้อนี้ก็ดิพักผ่อนเตรียมตัวเดินทางครับผม
ครับ
เดินทางไกลครับมื้อนี้เอาเดี๋ยวเจอกันครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ